กันได้แล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสิบกรครับและแฟนรายการสวัสดีครับ
ครับ ครับผมนะฮะคุณสุทธิรักษ์นะครับครับ
ครับผม
ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับธุรกิจธุรกรรมที่ผ่านมาปี54ผ่านไปแล้วกำลังจะเข้าสู่ปี55แล้ว
โอ้ ครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับธุรกิจอสังหาเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากปัญหาอุทกภัยมหาอุทกภัยนะฮะที่เข้ามาเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อืม ครับอืม
จริงๆแล้วตัวธุรกิจในปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วง2ไตรมาสแรกก็ต้องถือว่าดีนะครับ
ครับอืมอืม
ของอสังหาริมทรัพย์เราถือว่าดี
อืมอืม
นะครับเติบโตมาได้ดีแล้วก็มาเริ่มมามีสัญญาณของ quarter 3นะครับไตรมาส 3เนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ ครับ
ทางผู้บริโภคหรือลูกค้าเองเนี่ยก็ได้รับข้อมูลจากมาตรการภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกนะฮะรถคันแรกซึ่งจะมีส่วนช่วยการซื้อการโอนบ้านเขาเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ในไตรมาส 3ที่คนก็ต่างชะลอดูตัวมาตรการต่างๆที่จะออกมานะครับว่ามีความชัดเจน
ครับ
ขอโทษครับแล้วก็มีภาพที่จะสามารถที่จะช่วยลดต้นทุนได้ยังไงบ้างทำให้ไตรมาส
อืม
3เนี่ยก็มีการชะลอตัวไปบางส่วนในการโอน
ครับ
นะครับแต่เราก็ยังจะมองว่าเป็นภาพบวกเพราะว่ายอดจองหรือยอด backlog ก็ยังเป็นภาพที่ดีในผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ก็น่าจะแค่ชะลอตัวไปเพื่อจะให้มีความชัดเจนของมาตรการนี้เพื่อจะไปโอนในไตรมาส 4 ปรากฏว่าไตรมาส
ครับ
4แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับมหาอุทกภัยก็
มาเล่นงาน
ลามเข้ามาเล่นงานเรานะครับแล้วก็ทำให้ผลกระทบกับภาคอสังหาเรียกว่าต้องกระทบอย่างหนักนะครับ
เออ ครับผม
ก็ชะลอตัวกันไปผมว่าโดยตลาดโดยภาพรวมเนี่ย
อืม
30%
มาลุ้นกันในปี 55 นะ
20-30% น่าจะต้องได้
มาลุ้นกันในปี 55นะคุณสุทธิรักษ์นะ
ต้องมาดูในปี 5ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องเป็นลักษณะ
ครับของเรามีแผนยังไงบ้างครับที่จะนำพาบริษัทเข้าไปในปี55นี้
จริงๆเอง ปัจจุบันเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าหลังจากที่น้ำผ่านเข้ามาแล้วเราเองอยู่ในโซนนนทบุรีแล้วก็โซนภูเก็ตที่เราเน้นทำบริหารจัดการอยู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
นนทบุรีก็เรียกว่าเป็นโซนที่โดนน้ำผลกระทบอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เราก็ได้เข้าไปดูโครงการเรานะฮะบางโครงการก็ไม่ได้มีผลกระทบกับน้ำเข้าโครงการนะครับแต่โดยภาพรวมคือตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเราก็มีการ
ครับนะ
จัดการความสะอาดของตัวโครงการเราทั้งหมดนะครับปัจจุบันก็มีโครงการที่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็
ครับ
เหมือนกับโครงการที่เปิดใหม่เลยนะครับก็ยังมั่นใจว่าตัวภาพรวมของกำลังซื้อเนี่ยจริงๆก็มีมาอยู่ต่อเนื่องแต่ปัจจุบันเนื่องจากเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็จะเกิดจากผลกระทบทำให้กำลังซื้อต่างๆก็
ครับนะ อืม ครับ
รอการซื้อ รอที่จะมีความมั่นใจแล้วกลับมาซื้อใหม่นะฮะ
ครับแต่ในภาพรวม 55ก็คงจะไปได้ดุสวยนะ
เลยมั่นใจว่า ก็มั่นใจว่าถ้าทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยจะมีกำลังซื้ออย่างหนาแน่นเลยนะครับปัจจุบันลูกค้าก็ยังรอซื้ออยู่แต่ว่ายังลังเลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรามีความมั่นใจ
ครับ อืม ครับผมนะก็คงจะขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้นะฮะคงจะไปได้ค่อนข้างจะสวยนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณสุทธิรักษ์ครับ
นะครับ ครับผม ครับ ครับขอบพระคุณครับ ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับกับผู้บริหารของธนากรุ๊ปนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณ